กะจะออกรถมานะพอออกมาแล้วนะมันวิ่งงานไม่ได้ ทำมาหากินไม่ได้ ก็เลยปล่อยรถทิ้งเลย
ทำไมอะพี่
นะก็ออกมาต้องไปใส่ค่าเพลาค่าแม็กค่ายางค่าคอก หลาย ๆ ค่า ลืมคิดตรงนั้น
ครับ
นะเอารถเดิมๆมาสุดท้ายวิ่งงานหนักไม่ได้เลยปล่อยรถทิ้งเพราะว่าไม่มีตังค์ไปแต่งรถ แต่เดี๋ยวก่อนวัยรุ่น วันนี้ตัดปัญหา ใครอยากได้รถคอกเพลาลอยนะอยากได้แต่งจัดหนักจัดเต็มชุดแต่งแสนกว่า ซื้อรถไอ้เสมแต่งให้ครบกับโปร0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวไปชม นี่นะไอ้เสมยึดมาเยอะ
อืม
จนมีประสบการณ์ <laughs> เดี๋ยวนี้ ยึดมาเยอะมาก
ครับ
นะเพราะว่าลูกค้าออกไปต้องมาเสียค่าเพลาค่าแม็กค่ายางเบ็ดเสร็จแล้วลูกค้าไม่มีตังค์ หาสุดท้ายก็ปล่อยรถทิ้ง
เพราะ
นะเพราะว่า
ค่าดาวน์รถก็ไปแล้ว
ค่าดาวก็ออกไปเยอะแล้วนะอ่ะมานี่จัดให้ครับเดี๋ยวไอ้แต่งให้สับเสร็จครับมาแบบเดิมๆสิแหละ เดี๋ยวไอ้ไปใส่แม็กใส่เพลาใส่ยาง บาทที่นี่พอแต่งให้ครบเสร็จแล้ว
ครับ
นะบ่มีตังค์จ่ายค่างวดอีกจะถอดเพลาถอดยางถอดคอกขายซะเด้อ
ครับ คือเก่าอีกที่นี่
<laughs> อย่าหาเห็นไปทั่วเพราะไอ้แต่งให้สับเสร็จแล้วบัดนี้จะได้บ่มีข้ออ้างอีกว่าอุ้ยออกรถมาแล้วไม่มีทุนแต่ง
อืม
มันบรรทุกได้แค่ตันกว่าเอง
อืม
นะรถของคนอื่นเขา
อืม
นะบรรทุกได้4 ตัน 5 ตันจะได้เบิดข้ออ้างสักทีเพราะอ้างยังไงแต่งให้พร้อมบรรทุก4 ตัน 5 ตันไปเลย
อ่า
นี่แหละไอ้รถบ้านที่แบบไม่เคยบรรทุกของหนักมาแต่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กหน้าให้เดี๋ยวใส่เพลาลอยให้เดี๋ยวเสริมแหนบให้เดี๋ยวใส่โช้คไขว้ให้เดี๋ยวใส่คอกใส่ตู้ทึบให้ พี่น้องไม่ต้องเสียตังค์ฉบาทกับออนิวเครื่อง 3,000 ปี 2020 สีเทาแลมโบคันนี้เอาไปโปรโมชั่นฟรีดาวกับค่างวดเริ่มต้น 6,000
อืม
ป้ายแดงยึดกันเยอะ เนื่องจากว่า ไม่มีตังค์ไปแต่งรถ
ครับ
แต่มือสองเดี๋ยวแต่งให้สุดเลย
อือหือ
แล้วถ้ามือสองถูกยึดอีกก็
หมดคำสีเว้า
เบิดย้ำจีภาพ เอาฟรีดาวออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว ปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่สองผ่อน 10,000 แชร์ไปวัยรุ่น แจ๋ว